อยากสิเว้ากับเธอ
เอ้าทำไมคนดูหัวเราะเนี่ย
ถ้าตอบแทนไอ้แน่เด้อผู้บอกรำคาญก็บอกกันเด้อสิบ่สะเออไปทางเจ้าอีก โอ้อยู่ว่าบ่มีสิ
คนดูไม่รำคาญหรอก
มันผีตั้งแต่พักแล้วล่ะ
ดูสิหัวเราะเต็มเลย
งุดหงิดก็บอกกันด้วยหนหวยก็บอกกันมา
จะให้บอกเหรอ
ที่บ่ทักไปหา คันเจ้าบ่อยากว่านะ ให้เจ้าสบายใจ
พี่ จ๋า ไม่น่าล่ะทำไมถึงร้องเพลงรำคาญออกมา พี่ยังไง
ใจแก้
ถามคนดูเหรอ ถามคนดูว่ารำคาญไหม
นั่นแหละ
คนดูไม่รำคาญหรอก
ถึงจะดูลิเกคณะเก่าๆก็อย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อ เราพยายามหาของใหม่ๆมาให้ท่านดู
ไม่พอไหม
แต่สีชมพู เขาบ่สนใจอีกสักรอบก็แล้วกันนะท่านผู้ชม เพิ่งเจ็ดสีฟ้า ก็ได้เด้อ มาแม่นว่าไอ้มัน แค่อยากสิเว้ากับเธอ ถ้าตอบแทน
แม่เรียกขายของ
ไอ้เนี่ยเด้อ ผู้ บอกรำคาญก็บอกกันเด้อไปทักเจ้าอีก ผู้อยู่ว่าบ่มีสิทธิ์ มันผิดตั้งแต่ปางแล้วล่ะ งุดหงิดก็บอกกันด้วยหนหวยก็บอกกันมา สี่บททักไปหารวมสุดจดเองเจ้าบ่อยากเว้าน้ำ เพื่อให้เจ้าสบายใจ รำคาญก็บอกกันเด้อบ่เสอไปทักเจ้าอีก ผู้อยู่ว่าบ่มีสิทธิ์ มันผิดตั้งแต่พักแล้วล่ะ งุดหงิดก็บอกกันด้วยหนหวยก็บอกกันมา สิบ่ทักไปหา คันเจ้าบ่อยากว่าน้ำ เพื่อให้นวลสบายใจ นวล
จ๋าพี่
พี่ซื้อของมาฝากนวลด้วย
ดูสิได้จะมาเต็มถุงเลย
นี่ไงเยอะแยะเลยนวลเลย
ถุงใหญ่ขนาดนี้ไม่รู้ว่าของฝากจะเยอะขนาดไหนอะเนี่ย
พี่ เอารักมาฝาก เป็นความรักจากใจ คนหนึ่งส่งถึงสามวัย ขอ ฝากหัวใจเอาไว้ ในห้องหอหัวใจ ของชายที่เจ้าบูชา คนหนึ่งส่งถึงสามวัย ขอ ฝากหอขี้เอาไว้ ในห้องหอหัวใจ ของชายที่เจ้าบูชา พี่เอาขี้มาส่ง ไม่เคยยามปงไม่เคยบ่งให้หลงวาจา ขอ ฝากทั้งดินและฟ้า ไม่เคยหลงวาจา พี่มารักนวลคนเดียว <laughs> นวล
พี่ยับย้อย
นวลนวล ฮะ
ตกลงเนี่ย เอา มาฝากจริงๆเหรอ
นี่นวล บางติงระบาหมดเพียนวลกำเปียกำเปียละ
แต่ถ้าถ้าถ้าเป็นเหมือนอ้ายพี่
นวลจำ ฮะ
โอ้ย
ก็โรยนวล บางติงระบาหมดเพียนี่เนียงจำมือมา
พี่
นี่เนียงนี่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 
โอ้ย นวลว่านวลไปทำบุญแล้วนะ
ก็โรยเนียง
ทำไมสัมภเวสียังตามหลอกหลอนนวลแบบเนี้ย
นี่บางน้องรอดระบอย
พี่
นูนูจำปิดนูจำปิดนะมา
ว้า พี่ยำยอย
อันนี้ต้องคุยข้างนอกจ้ะอ่า
เฮ้ย มาหาอะไรฝั่งนี้
เฮ้ยยังเอาคุยข้างใน
เดี๋ยวนวลนั่งฝั่งนี้นะ
เออคุยข้างในเฮ้ยไม่
โอ๊ย
เสียดาย แต่เนี่ยมือก็ซ้ายตรงที่กระลอกกระม่อมความคือเนี่ย อุสระนี่ตะเกียเตอ
ทำไม
แต่ตะเกียเมียน
แต่เจี๊ยโอ้ย
แต่เปล
แปลโอ้ย
ตะเกียแต่ข้างกรอยกระเดาข้างมุก
พี่
นะ
ทำไมพี่ไม่ซื้อกางเกงดีๆ
อ๋อคนนี้คอจึงเว้ยไงเตอโอ้ย
พี่จ่ายตังค์แม่ค้าไม่ครบเหรอ
กี่ลวกมาร้อยเป็ด
แล้วพี่จ่ายเข้าไปเท่าไหร่
เมียนนูมาร้อยห้าโอ้ยกี่มาร้อยห้า
โอ้โห
อาสามสิบ กี่หะ
แล้วเขาหักหักแล้วเขาแล้วเขาเอาหักตรงไหน
นี่ นี่ฮะข้างนี้ มาคาดปรับสนอบ กี่หะสามสิบบาทอ๋อว่าถ้า
บอกแล้วว่าเวลาไป
ยาระสมพอใจทำไม่ก็ตะเกีย
นี่แหละนี่แหละ
ไอ้ ไอ้สิริคอเพลเตียง
ไม่น่าละเห็นร้องเพลงรำคาญออกมา
นวล
ช้า
มึงคุยแน่เนี่ย พี่ซื้อของมาจากคลองเต็ม
บ้าเขามีแต่ของถม
นี่ไปซื้อมาจากคลองเต็มนะ
เนี่ยบอกว่าของถม
ของเต็ม
ของถม
อ๋อทมเฮ้ยเวียก็เต็มเลยเนาะ ทมทุกอาทิตย์มันก็เต็มแหละหนุ่ยเอานวล
นวล
เคยมูจังเคย
<laughs>
เนื้อ
จ๋าพี่
อู้นี่พี่
ไหนได้อะไรมาฝากนวลบ้างเนี่ย
พี่ซื้ออันนี้มาฝาก
อะไรมาฝากไหน
ผลไม้กระเดะ
หืม อะไรผลไม้กระแดะพี่
นี่ไม่รู้จักบ่
ไม่รู้จักฉันไม่เคยได้ยินเลยอะไรผลไม้กระแดะของพี่
นี่ไงแอปเปิล แอปเปิล
โอ้โห มันกระแดะยังไงพี่
เอาเว้ยถ้าเรียกไม่กระเดะแอปเปิล
อ๋อ
เรียกแบบกระเดะแอปเปิล
โอ้โห
แอปเปิล
พี่ร้องไห้ทำไมเนี่ย
ไอ้ไม่ใช่ นี่นวลตุเนี่ย
ขอบ
ซื้อสุกในรู
เอ๊ะอะไรสุกในรู
มันซื้อ
เต้
แม่ซื้อสุกในรู
มีใครรู้จักไหมคะสุกในรูเนี่ย
ผู้ชายรู้จักดีสุกในรู
อะไรอะไรสุกในรูพี่
นี่นะกลานนะสุกในรู
เอายังไงอะ
กลานนะสุกในรู
นั่นแหละมันยังไงเล่า
เออเจ้ากลานปฏิเหตุเจิญกราวพวงเลย นี่สุกในรูเลย
อ๋อ
เดี๋ยวถ้านวลรักพี่จะสุกในรูเหมือนกัน สุกในรูเอาไหมนวล
หืมพากันมาหัวเราะ
เดี๋ยวพี่แหกสุกในรูกินก่อน
ดีๆนะพี่ โอ้โห
นวลผู้สวยอาจรูเมนให้แม่สวย สวยไหม อาจรูเราวิลมูเราดูอาคางกร้อยก็ตรุมมันปง
แม่
สมมติจังไงเนี่ยปงเต้บัดเด้บัดปูนฉลองลิเก
แม่ แม่ก็เข้าใจถามเนาะโซยไอจิรุเลยเก
เต้ไม่เต้ไม่อันนี้เม็ดอาจรูเต้พร้อมคะเนเอง นี่แมงซีใส่จรูเจริญเลยก็เลยได้อาจรู
เนี่ยเมนทักลอนคณาราติ
คนดา
คนบอกเองหน่อย
เต้ยีนวล
จ้า
สระนี่ที่เธอกลานโอ้ยเครือบขมเอาเลย
no ทำไมพูดแบบนั้นล่ะพี่
สัตว์ก็ได้น้องสาว นวล
จ๋า
ป้นขันบางเลย
แหม อะไรเท่ากันกับของพี่เนี่ย
เน่บังดดกันเนาะไม่กระทมปันแน่เลย จ้า เฮวกลาน นวลเหรอ นวลอมเอากิน
เอ้ยไม่ไม่ไม่ได้หรอกพี่
อันเอฟนะ
อะ
สี่ร้อยเราเป็นเจ้า
ไม่กินไม่กินจ้ะ
เอฟ เอฟเอ้ย นะ
โอ้ยพี่
แล้ว อย่าตีจากเลย
พี่ไม่ได้กินข้าวมาเหรอ
ขึ้นขึ้น อ่ะแม่ก็โอ้ย แก
ระวังด้วยนะคะ
แม่ก็ไม่ไว้ก็ไม่ไว้แม่ก็ไม่ไว้
ทำไม
ตัวเวตุติคนมาเองปรึกตัวเอาสไลด์น้ำ เออแต่นั้นแม่เองมือเลยแกบะบะคาดไปได้จีเด้
เอ้าทำไมอะ
เออโอ้ยเป็นวนตัวมือเลยเก็บรับมาเปียรับมาเปียวิ่งสุนทุล นี่ปวนอันจะมือเลยเก็บบ้าโอ้ยสงสัยเมียนความโซรี นวล
จ๋า
พี่ซื้อ เอ่อผลไม้มีขนตามาฝาก
ผัวอะไรผัวรจนาพี่
ซื้อผัวรจนามากับ กล้วยน้ำผิดหวัง
อะไรกล้วยน้ำผิดหวัง
กล้วยน้ำว้า
ไหนฉันขอดูผัวรจนา
ซื้อผัวรจนา ซื้อผัวรจนากับกล้วยน้ำผิดหวังมาฝาก
เออ
นี่ผัวรจนา อันนี้ผัวรจนา
อ๋อ
อะไร
อะไรเนี่ยอะไร
เงาะ
อ๋อ
ผัวรจนา
แล้วอันนี้
กล้วยน้ำผิดหวัง
กล้วยกล้วยอะไร
กล้วยน้ำว้า
ไหนอยู่ใกล้ๆพี่สิ
นวลเฮ้ยโยตุตุ
<laughs> พี่
เป็นไรหน่อย
ของพี่ใช่ไหม
เออ
ของพี่ใช่ไหม
หนูเฮยเออนวล
อ๋อของพี่เท่านี้เอง
เออเป็นไร นวล
จ๋า
พี่มีความในใจมาบอกนวล
มีความในใจอย่ามาบอกนวล
เออ
ดูซิตื่นเต้น เออ
อันกระเด้าเป็นตื่นเต้นนี่ปรา
อ๋อ
มีพี่รักนวล
พี่รักนวลอย่างนั้นเหรอ พี่เย็บน้อย
นวลนี่เดี๋ยวได้อย่าพึ่งโตพี่พี่ซื้ออันนี้มาฝากด้วย
ซื้อซื้ออะไรจ๊ะ
ซื้อรองเท้า
โอ้ยรองเท้าสวยจังเลยเอ่ออีกข้างจ้ะพี่
รับ ฮะ
อีกข้าง
ถ้านวลรับรักพี่พี่จะซื้อให้อีกข้างหนึ่ง
โอ๊ย เมื่อไหร่นวลจะได้ใส่เนี่ย
หน่อยคือตัวโง่โอ้ยใบติงโอ้ยตูตองกูก็ให้มันสไลด์อันโยตูประงุยเตยนะ อันนี้โยตูมาคางเซินก็สไลด์เริ่มติงโอ้ยติดมาคาง
โอ้
อันเคยมัดเจริญเลยกินเรียงเลย
อืมเป็นแบบนี้นี่เอง
อ่ะโอ้ยตุกดกูติงตังโคตังเอาเอาไปบ้านตูบัดกรีบ
ไม่น่าล่ะ พี่เนี่ยเคยสอนกับหนูว่าความรักคือการลงทุน
นี่สระ ถูกต้อง
เออ
แต่พี่ลงทุนจนไม่เคยได้กำไรเลย นวล
จ๋า
อ่านใส่ได้เหรอ
<laughs> เออพี่
ฮะ นวลรักพี่ไหมอ่ะ
คือ ถ้าให้นวลบอกตามตรงนะ
ฮะ
นวลคนนี้เองก็ รักพี่ย่ำหย่อยเหมือนกัน
รักนวลเหรอรักพี่เหรอ
ใช่พี่
นวลเนอะแต่งั้นอย่าอยู่มั้งนวล
ฮะ เอาอะไรพี่
เด็กตัวเนียงมั้ง
เอานอนทำไม
อ๋อบางสไลด์เนียงเนียงสไลด์บางโน่ถวยเด็กเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยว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 พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
คือนวลยังพูดไม่จบเลย
โน่ก็ชับเธอแต่อย่าพลืมมุน
โอ้ยไม่ได้หรอกพี่
ฮะ
ที่นวลบอกว่านวลน่ะรักพี่หมายถึงนวลรักพี่แบบพี่ชายไม่ได้รักพี่แบบผัวแบบเมีย
มันสไลด์แบ ไม่ได้ประวัติ
ไม่เลยฉันรักพี่แบบพี่ชาย
ร่างแบบพี่ได้
ใช่
ขอโทษไปนวลมั้ง ไม่ต้องกลัวท้อง
เอ้า
พี่ซื้อถุงยางมาแล้ว
ไม่ได้พี่ไม่ได้
อบรมหอย
อบรมมาจากไหน
นี่อนามัยประสาท
อนามัยประสาท
มอกกิปรับโมให้
เขาสอนยังไงนี่
กิทางบักคลายกลัวทมให้สวมถุงยาง
จ้ะ
นี่ท่องเชื่อ เขาอบรมวิธีใส่มาด้วยเนาะ
อย่าอย่าบอกนะว่าอนามัยประสาทแจกอันนี้มา
นี่แหละถุงนี้แหละเขาแจกเขาบอกว่าให้ใช้อย่างนี้สวมจากหัวดึงให้ถึงโคน
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีสัญลักษณ์รีไซเคิลด้วย
นี่แหละถุงยางปลอดสารพิษ
โอ้
เขาให้สวมจากหัวดึงให้ถึงโคน
เอายังไงล่ะพี่
เดี๋ยวพี่จะสาธิตทองจันทร์ให้ดู
หื
น้องดักอ่อนมือ
อ๋อ
เตียงปีกบาลดาวกวน
พี่จะจะจะทำอะไร
น้องพี่เอามือนะ
เด็กอยู่เยอะแยะ
เฮ้แม่กินเนียนตา บ่แม่ผมสอนควายตัวนะ
พี่จะมาถอดต่อหน้านวลอย่างนี้เลยเหรอไม่อายนวลเหรอ
อายทำไมอยากให้นวลเห็นอยู่ นวลไม่อยากเห็นของพี่บอก
ไม่นวลกลัวหมด
แต่พี่เอามือนะหนึ่ง
จ้า
สอง
เฮ้ย
โอ้นวล
ฮะ
เตะตัว
โอ้ยพี่ไม่ได้ อะไร อ่ะอ่ะ ยีสอดพอง
ตัดงอมันใจ
พี่
มนวลมั้
ไม่ได้นี่มันไม่ใช่หัวนี้
นี่ตาบองนูปเตียแกเลย เกิดบานปุ่นกระเมงก็ตรมอถ้าหมอเธออย่างนั้นยมมันปรวนปปุ่นกระเมงก็ใครบานเมียตุปวดทมโกนปีการ
อ๋อ
ตรมอมอตัวแต่ยี่ตาเป็นเปียมูตาเปียมูมันเพิ่มเต้
อืม ใส่หมวกไม่ท้อง
เออเออเปียมูมันเพิ่มเต้
จ้ะ
ตาตัวดอลปั๊บตุยดบเลย
เอ้าไปทำไม
ตัวเดสละคลองพิจารณาออกบาแล้วเกิด
เอ้า
มูไปได้ไหมเงินเดสละคลอง
อ๋อก็เลยเอามาใส่หัว
สมัยมีกินุเพิ่มโกนเควนนนวย นวล
จ๋า
มันไม่รักพี่แบบผัวเมียก็ไม่เป็นไรเนาะ
จ้าพี่
เออแต่พี่ขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
ขออะไรจ้า
ขอจูบนวลทีหนึ่ง
เฮ้ย พี่
ฮะ
พี่กินหมากอ่ะ
นี่เนี่ยวิชงอยเหมือน
ถ้า ถ้าหอมนวลมาแล้วน้ำหมากติดแก้มทำยังไงเนี่ย
แน่นวลวิตามินแก้ม ไม่ต้องใช้คอลลาเจล
คอลลาเจน
เออนวลมึงเจ็ดเธอมาน้ำนวล
เนี่ยนวลเห็นว่าพี่เป็นพี่ชายเหรอมัน
เออมันไอ้คนเนี่ยปิตุย
นวลให้หอมก็ได้แต่ว่าพี่หันหลังไปก่อน
เอาตำเบกนะ
หันสินวลเป็นสาวเป็นแซ่นวลเขินนะ
โอ้ยนี่อีเลยเนี่ย
เขิน
บานเพิ่มกระนวลโอ้กระนวลเนาะ
เออ
นวลเนอะ
นวลนับหนึ่งถึงสามพี่ค่อยหันมาหอมนวลนะ
เออหอมพี่จะหอมไม่จมจมูกเลยนวลเลย นวล
จ้า
ลื่นก็ได้
โอ้ยดีให้นวลทำใจก่อนได้ไหม
จำเฮยนะทีนะ
โอ้ยจะทำยังไง
อัดกดเคเฮยนะนวลกะทางไงเองนะนวล
ไม่ทันหรอก
แม่ดกแก้วกูหมดดด้วยเนี่ยเนี่ยจำดดในกรอยกับบ้าน
นวล
จอลิเกโยงไง
พี่น้อยช่วยนวลด้วย
ช่วยอะไรนะน้องฮะ
บานเดะมาไงก็บาน
พี่เยี่ยมหน่อยเขาจะขอหอมนวล
เอ็มยอเนี่ยเหรอ
ใช่
ฮ่าไอ้นี่
ช่วยนวลด้วยนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยว
จ้าจ้าจ้าพี่
ลุดก็ได้ หิวแล้วนวล
ทำไมใจร้อนจังเลย
แหมมันเอง
เดี๋ยวพี่จัดการเอง
นัดเงี้ยเองหนุ่มอัน
อ่ะนวลจะนับแล้ว นวลจะนับแล้วนะเตรียมตัวให้ดีเลย
จ้า นับนวลเลยนวลเลย
จ้า
นวล
จ้าพี่
พี่พี่นวล
จ๋า
โยได้ตุตุน่ะเตียบ
นวล
ยะเปียกองใดก่อนหลาน
นวลใส่นานแล้ว
นี่นะ
ใช่พี่ไม่สังเกตเอง
ก่อนจะจูบแก้ม
ทำไม
ขอจูบมือนวลก่อน
ได้สิพี่
จูบมือนวลเออ
ได้ได้จูบได้ ชื่นชื่นใจไหมจ๊ะ
นวล
จ๋า
ให้ซีบัวละห้องมารวยไหม
นวลยังไม่ได้กินอะไรเลย
ไม่ก็กลั้นขมขม นวลกระจายให้เกิดเล็บครบเลยนวล
ไม่ไม่ได้เป็น
ไม่ก็กลั้นเรียนกระตู้เนี่ย นี่กิทาไปคนสไรแกว่ามันรึงตะปุตวนอาทักนู่นมูเอ็กสไลด์กดบางพัตะเบขนองปั๊บยี่โยนจึงใดมุจะกู นวลพร้อมเลยนะ
พร้อมแล้วจะพร้อมยัง
นับเลยนวล
นวลนวลนับแล้วนะ นวลนับหนึ่ง นับสอง นับสาม
พี่ไม่ไหวแล้วนวล
ใจเย็นๆพี่
นวลไม่ไหวแล้วเดินหนักเดินเดินเดินหนักเดิน
ไอ้อีอี อีอี ช้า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  เย็บหน่อยเน้น
นวล อย่าอันนี้เงี้ยอร่อยเงี้ยดื้อได้เลย
วันนี้อร่อยไหม
อ่ะเองดื้อได้เลยกระนวลกระนวลไงแน่ดื้อได้ นวล
กระโดยกระโดย
จับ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 
กระโดย
กระตุยกระตุย
จับมือมือจ่อกระตุยทมรอย
ฮะ
กระตุยทม
อันนี้สมกู นอน นอนจับ นอนกระตุ้ยกระตุ้ย
จับมือมือไว้ไว้ไว้เลย
โอเคนะ
โอ้ยเงือบนะ
ชอบชอบชอบ
กระโดย
โอ้คือนอนไงนะกระตุ้ยสู้อันเลย มันได้กระตุ้ยไงมุนเลย
กระโดย
กูกระตุ้ยนี่ข้าวอัตรปูอายุข้าวอายุ
ตะปุระบอกให้ดี
ชอบชอบอ๋อ ชอบชอบนอน นอน นอนชอบชอบเนี่ย นอนนอนคอ เดี๋ยวเพลือดนอน
จ้า
ขอหอมอีกทีหนึ่ง
หอมอีกทีเหรอ
ยังยัง
ยังมันบ้านปาจิแก สนี่คือตัวไอ้ป้าคนเวียเวียป้าคนไอ้
นี่ ปากคะแนนอย่างนะ
โอ้นี่มือหนุ่มมาจังโกมทม นวล
จ๋าพี่
ฮะไม่ก็คลูดนวลหน่อยเนี่ยสเลงนวลหน่อยชงายเลย นวลก็ทงบนวล
ไม่ใช่
นวล
คือ
นวล
จ๋า
ลื่นๆอันนี้เริ่มคล้ายอันเฮ้ยเลย
พี่ยับยอย
ฮะ
เสียงนวลอยู่นี่ ตัวนวลหัวนวลก็อยู่นี่
นวล
นวลอยู่นี่จ้ะ
นวลนวลอยู่โน่น
นวลอยู่นี่
และไอ้นี่
กูเอง ไอ้เร็ว
และไอ้นี่ใคร
ไอ้ มึงลงไปเลย
มึงมาทำอะไรตรงนี้
ชั่ว
กูกำลังมาหาคนรักกู
โอ้แปดเฉียงก็ได้
โอ้ยไอ้เยี่ยมย้อย
แล้วทำไมอยู่ๆมาเป็น
ไอ้
มึง
อ้าว
ไอ้เลว อ้าว กระดูกกู อ๋อ
อะไร ไอ้ชนะ
กระดูกกูหักหมดแล้ว
โอ้เดิมบ้านไป
กระโดยกระโดย
เดินตรงบ้าน
อ๋อกระโดย
เดินบ้าน
ก็ไอ้ตรองตรองเองเงียบยอยเองก็ลิกีนะ
เดินตรงบ้าน
อีตรองตรอง
ตรงบ้าน
ตรองช่วยตรองมาบ้าน
แล้วก็
ฮะ
ก็
เลยนะ
ก็
อี ยายเอาจะบ้าเอ๊ะ
กลาง
หาอย่างนะ
กระดอกข้าง เธอตรอง
อันนี้ก็ตรองมันบาน
อันนี้ก็ตรองบานเด็ก
ไอ้กรมันรู้ ไอ้ฮอต ไอ้มักกะลัก
ธรรมดาเธอเจราก็จะออกกันหลัง
ก็แต่ครุนไอ้สราเล็ก
เฮ้ยกิสกุมลัง
ครุนประกบาย
ดีบายกระบายไอ้ก็คนแง่ ไอ้ไร
ไอ้ ไอ้ยังหน่อย
ไอ้